เนี่ย รับแล้ววะ
สวัสดีครับพี่น้อง โอ้โห ขัวไข่ ขัวไข่ อันนี้บ่แม่นผักบุ้งเนอะ ต้นหอมพี่น้อง ต้น ต้นดอกหอมแหมอืม โอ้โห ทอดไข่ นี่จะหน่อยมักเอ่อ แบบ บ่กรอบ แล้วก็ ตำส้ม อือหือมาแซ่บๆเหมือนกันครับผม
จุจุจุ จุยังไม่สวย
มาพี่น้อง
เข้าระบบ ฮะ นั่นไปกินยานั่นกูไป ยาเม็ดอ่ะ
มากินข้าวด้วยกันแซ่บๆ
มันกินเขาวมันไปกินยา
กินข้าวตอนเที่ยงพี่น้องแต่หน่อยเพิ่งมาจากยโสกันเลย จักเที่ยงยังกิน เดี๋ยวมาแลงจัง สิหากับข้าว
หมูเขาเอา
ไม่
นี่
บ่หุงดอก
ไม่กินเลย
หุงให้ตายอยู่บ่
กินไง
หุงกับหุงบ่หลายเพราะว่า
กินแน่
จักสิกินอะไร
หมูกระทะ
นี่ไง
จักสิหมูกระทะหรือจักสิอิหยังบ่ได้มึงเมนู
ให้ตังค์น้องบีมไปละ สองร้อย ออกตืมเจ้า คนละครึ่ง
นี่จบกัน
โอเค กินหมูกระทะ ยายไม่ได้กินนานแล้ว
อืมหมูกระทะก็หมูกระทะ โอเค
เก็บไล่หัว
เก็บลายหัว
แม่น
เก็บลายหัวหนึ่งสองสามสี่ห้า
อย่ามาไหลกูเด้อ
กูบอกกินนะเนี่ย
บุฟเฟ่ต์
มาแซ่บๆกันครับผม
กินข้าว
กินข้าวเที่ยงพี่น้องจะกินหยังส้มตำกับทอดไข่นี่แหละกับขัวไข่
กินข้าวเที่ยง ตำบักหุ่งแซ่บแซ่บ
ลูกเวทขัวไข่มาจากเออ
กิน
เริ่ม
มาจากเรื่องขัวไปจังหัน อันนี้มันเป็นผักบุ้งเนี่ย ต้นหอมต้น
ต้นหอมนี่ผักบุ้ง
ใบดอกดอก
ดอกหอมไหมมันหวานๆเนาะ
ดอก ดอก
อืม
ดอกผัก
อ่ะกินข้าวสวยน้ำกันครับผม
บ่แม่จ๋ากินก้อนเนี้ยแม่
หวานครับพี่น้อง
ฝนตก
ฝนก็ยังสิตกนี่แหละ
เป็นอึมครึมแล้วไงแบบ
อืม
นักเขาเลยล่ะ นักเขาลูก
ยามมื้อเช้าก็จะสีหนาวๆ มามาแซ่บๆกันครับผม
ทางแดงนะ
เบิ่งสีสันตำบักหุ่ง
แซ่บอยู่
อืม
ได้ปะ
อืมเป็นไง
อืม ครับ
ใช้มือจกเลยบ้านๆเฮา
มือจกเอา
กินกับ ผักบุ้ง ผักบุ้งนี่เก็บมาจากหนองใดบุ
หนองท่าม
หนองท่ามหรือขี้สีก
อืมหนองท่ามเพราะไงอ่ะหำเราเก็บอ่ะ มีแต่ท่ามมันล่ะ
ครับผม มามาแซ่บๆเหมือนกันครับผม
หรือมาสร้างก็ว่ามันแซ่บ
อืม แซ่บบ่น้องไม้ กินทอดไข่อืม
มันมาเผ็ดอันแบบนี้มันพอดี เอากินยังแต่ละมือ
มะม่วงคือบอกมาไทย
หึ ยังก็
โอ้โห ขนาดพัดลมอยู่กับห้องยังอยาก มันบ่เขา
ลูกชายยายเพ่งบ่สบายพี่น้อง ก็เลยเหงาๆซึมๆ
มันเจ็บท้องครับ
อืม เพิ่นแอวแม่เพิ่นคือได้บ่
ไปกินอย่างมากมั้ง
เที่ยงคืนออกมา
เจ็บท้องครับ
เจ็บท้อง พอว่ากินยานั่นก็บ่กิน
หันหน้าไปแฟนคลับเพิ่นบ้างนะเป็นจังได เนี่ย
บ่ตายดอกนะบักละ
บ่ตายหรอกนะ
ถ้าท้องเสีย จะเขาผ่าตัดกันยังบ่ตาย
กินยาลงล่ะ
มาแซ่บๆเหมือนกันครับผมครับเมนู
กินยาลงแล้ว
ง่ายๆสไตล์บ้านเฮาตอนเที่ยงกินส้มตำนี่ละยังจวด ครับผมขอบคุณหลายๆครับ